อย่างที่ทุกคนรู้เนาะเราเพิ่งจะ ขยับความสัมพันธ์มาเป็นเหมือนกับคนศึกษาดูใจกันเพิ่งจะไม่นานมานี้ เพราะฉะนั้น ผมว่า คือใจผมก็ไม่ได้ติดถ้ามันจะเร็ว แต่ส่วนตัวก็ไม่เร็วเกินไปก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเมษายนนี้ผมว่าอาจจะ เร็วเกินไปนิดนึง
สวัสดีปีใหม่แฟนเทน
ครับผมก็สวัสดีปีใหม่แฟนๆชาว NineEntertain ทุกคนนะครับผมขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนเลยนะครับ
เขาเรื่องถึงเรื่องความรักอย่างล่าสุดหมอช้างเนาะทำนายดวงบอกว่า <laughs> ต้องไม่เกินเมษายนนี้ถ้าเกิดมั่นอะไรอย่างงี้
โอ้ ผมว่า อย่างที่ทุกคนรู้เนาะเราเพิ่งจะ ขยับความสำคัญขยับความ ขยับอะไรขยับความสัมพันธ์มาเป็นเหมือนกับคนศึกษาดูใจกันเพิ่งจะไม่นานมานี้ เพราะฉะนั้น ผมว่า คือใจผมก็ไม่ได้ติดถ้ามันจะเร็ว แต่ส่วนตัวก็ไม่เร็วเกินไปก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเมษายนนี้ผมว่าอาจจะ เร็วเกินไปนิดนึงครับมันเพิ่งไม่กี่เดือนเองครับใช่ใช่
ได้ฟังแล้วตกใจไหม
ก็ ตกใจไหมล่ะฮะ เข้าใจมากกว่าว่าโอเคบางทีดวงคนเรามันก็อาจจะดีมากกว่าละมั้งถ้าเกิดทำ ตามสิ่งที่อันเนี้ยสิ่งที่มัน ศาสตร์เขาบอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ความเป็นจริงเราก็ต้องดูปัจจัยหลายๆอย่างในชีวิตเราด้วยคือบางคู่ที่เขา ดูใจกันมานานแล้ว แล้วเป็นราศีนี้พอดีเขาก็อาจจะ อันนี้เป็นแนวทางในการแต่งงานเมษายนนี้เลยก็ได้ แต่อย่างของผมกับพี่เขามันเพิ่งเริ่มเพราะฉะนั้นมันอาจจะ อันนี้ก็อาจจะเร็วเกินไปแต่อย่างที่ผมเคยบอกผมก็จะไม่ให้มันช้าเกินไปเหมือนกัน ครับ
จริงๆเรามีแผนสักเท่าไหร่ดีถ้าเกิดบอกว่าอยากแบบไม่อยากให้ช้าไป
ไม่ช้าไปก็ปี2ปี3ปีเนี่ยแหละครับอย่างที่เคยพูดไปครับผม3ปีนี่คือเหมือนกับว่า เราต้องมานั่งคุยกันแล้วว่าสรุปแล้วเราจะไปไงต่อแต่ก็อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้หมายถึงถ้าเกิดเราจะขยับความสัมพันธ์ไปถึงแต่งงานอะไรเงี้ยครับ
อย่างที่บอกว่าที่หมอช้างบอกว่าเมษาอย่างเงี้ยได้คุยกับแม่แอฟเองไหมว่ายังไง
ไม่ ก็มีคุยบ้างแต่เราไม่ได้เหมือนกับว่าโอ้โหมึงยึดเป็นแพลนไม่ใช่เพราะเราต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันว่ามัน ด้วยหลายๆอย่างมันยากมันยากมากๆที่จะโหทุกอย่างเมษายนนี้ ถ้าพูดสมมติ คิดง่ายๆคือจะแต่งงานกันอย่างเงี้ยมันก็จัดไม่ทันอยู่ดี
อ่าใช่
<laughs> ใช่มันก็ต้องเตรียมตัวครับผม
เออเอาสักพฤษภาพอ
<laughs> <laughs> ครับอันนั้นอาจจะต้องแต่งกันเงียบๆแล้วล่ะครับถ้างั้น
พี่แอฟว่าไงบ้าง
อะไรนะฮะ
พี่แอฟว่าไงบ้างเรื่องเมษา
อ๋อผมว่าก็ความเห็นเดียวกับผมนะผมว่ามันน่าจะยังเร็วเกินไปแน่นอนในรายการมันพูดแบบ ตลกขำๆอารมณ์ดีกันได้นะครับแต่ว่าถ้าแบบถ้าเรามาถ้าสมมติจะเข้าโหมดจริงจังอย่างเงี้ยมันก็คงจะยากมากๆที่จะให้มันเกิดขึ้นในระยะเวลานั้นครับ
แต่เขาบอกว่ามั่นไว้ก่อนใช่ไหมตอนนั้น
อ๋ออ๋อก็ถ้ายินดีก็มาเลยครับผมได้เดี๋ยวผม <laughs> ครับผม คือผมก็จะไม่ได้อยากจะพูดอะไรเพื่อเป็นการกดดันพี่เขาหรอกครับผมก็ถ้าจะให้พูดแบบขำๆอารมณ์ดีก็ได้พูดได้ครับ
status ตอนนี้เรียกว่าแฟนได้ไหม
ยังไม่ถึงสถานะคำว่าแฟนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า วันไหนใน Instagram ผมมีคำนั้นขึ้นมาหรือว่า พี่ๆสื่อผมพูดชัดเจนก็คือวันนั้นเลยครับ ครับ
เห็นล่าสุดวันเกิดปีใหม่เห็นแบบบินมาแล้วก็รีบออกมาเซอร์ไพรส์
ใช่ใช่ก็กลับมาคืนวันที่3แล้วก็นัดเขา นัดพี่เขา ก็ให้เร็วที่สุดครับก็ไม่ได้อยากทิ้งช่วงนาน ก็ตามนั้นเลยแล้วรู้สึกว่าก็เป็น moment ที่ดีเพราะว่า ตัวผมชอบเล่นบอร์ดเกมเนาะแล้วตัวน้องปีก็เหมือนจะชอบเล่นบอร์ดเกมเหมือนกันก็เลยดีเลยดีเลยทุกอย่าง happy มากครับผมเมื่อวานแล้วดูเหมือนเขาก็ชอบของที่เราเตรียมไว้ให้ครับผม
เอาเราเตรียมไปหลายอย่าง
มันมีหลายอย่างที่สะสมมาครับคือผมมีไปทำงานที่ฮ่องกงมาแล้วผมก็ซื้อของไอ้ตุ๊กตาสีชมพูแล้วผมก็มีของฝากจากญี่ปุ่นจากให้ทั้งพี่แอฟแล้วก็น้องปีแล้วก็มีของวันเกิดน้องปีอีกเป็นกระเป๋าเป้อะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าเป้แบบน่ารักน่ารักครับ แล้วพอรวมกันรวมของพี่สาวน้องสาวรวมของคุณแม่ผมเงี้ยมันก็เลยดูเยอะๆนิดนึง
เออ
ครับผม
อะไรคนแซวว่านนกุลเปย์หนัก
ไม่หนักหรอกครับผมก็เอาที่เราโอเคฮะไม่ได้แบบโอ้โห เขาเรียกอะไรนะ อะไรอะไม่ได้แบบฟุ่มเฟือยอะไรครับผม
อะไรก็บอกว่าน้องปีติดนนกุลมาก
ติดคุณแม่เขาครับติดคุณแม่เขามากๆครับผมติดผมนี่ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของอัธยาศัยดีของน้องปีมากกว่าที่เหมือนกับเวลาเขา เจอผู้ใหญ่หรือพี่ๆคนไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ กอดกอดอะไรเงี้ย friendly มากๆครับแต่ว่าเวลาเขาเจอคนที่เด็กกว่าเขาจะแบบ โตขึ้นมานิดนึงครับผม
เป็นรุ่นพี่
<laughs> ใช่ใช่เขาน้องปีเขาจะมีความแบบ น่ารักแบบเด็กๆตรงที่แบบเอ้ยถ้าฉันเจอคนที่เด็กกว่าฉันต้องดูแลเขาอะไรเงี้ยก็น่ารักดีครับ
อะไรคนแซวว่าเหมือนเราเป็นพี่เลี้ยงน้องปีอีกหนึ่งคน
ครับก็ <laughs> ครับ ก็คงจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ว่าก็ตามโอกาสคือเราไม่ได้เจอน้องปีบ่อยนักคือเจอแต่ละทีเราก็รู้สึกว่าอยากจะ อะไรที่เราทำให้ได้เราก็ทำให้ครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ